สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้อยู่ในรถตู้ แต่อยู่ในรถกระบะในรถของตัวเองนะคะ พอดีว่ากำลังจะเดินทางไปเอาปลาส้มค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะทำการขายจำหน่าย แล้วก็จัดส่งให้พี่น้องในมื้ออื่นนะคะ วันจันทร์นะคะ ตอนนี้ก็เดินทางออกเดินทางมาจากสารคามแล้วมาคนเดียว คันช่วงจั่งช่วงโควิดมาเมื่อกี้นี่ก็ไปเอาอยู่หม้องนี้มาขายตลอดนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวเพิ่นเฮ็ด พี่สาวเป็นเอื้อยรักกันนี่ล่ะ เอื้อยรักกัน เขาเจ้าเฮ็ดปลาส้มขาย สะอาด ถูกหลักอนามัยค่ะพี่น้องค่ะ สะอาด สะอาด สะอาดว่าซั้นเถาะไป แซ่บนัวนะคะ น้ำก็รับมาขายพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะคะ ถามว่าไปเอาอยู่ไสไปเอาอยู่ที่ตลาดปลาอำเภอท่าคันโทค่ะพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ก็เดินทางจากบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยไปฮอดตลาดปลาก็น่าจะประมาณ100นิดๆค่ะพี่น้อง100กว่าโล100นิดๆไปกลับ200ค่ะ ไปกลับ200กิโลบัดทีนี้พี่น้องผู้ใดที่สั่งปลาไว้ก็รอรับได้เลยนะคะหน้าสดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องหน้ามันยุ่งตอนนี้เราออกมาประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงนะคะ ก็น่าจะถึงที่นู่นประมาณเกือบจะบ่ายสองพู้นล่ะบ่ายสองเกือบบ่ายสองกว่าๆพู้นซะได้บุกลับมาก็สิบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงสี่โมงห้าโมงเกือบสี่โมงห้าโมงก็สิได้แพ็กของส่งในเขตมมส.ก่อนอันดับแรกนะคะก็กลับมาก็มาแพ็กของส่งกรุงเทพส่งต่างจังหวัดในตอนเช้าของวันจันทร์นะคะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ทักแชตได้ เดี๋ยวน้ำสิถิ้มลิงก์การสั่งซื้อนะคะ พี่น้องขาไว้ใต้คลิปนี้เด้อปะไปเอากันแล้วเราสิพาไปชมพร้อมว่าตลาดปลาอยู่หม้องใดแล้วก็มันเป็นลักษณะใดนะคะ ตามมาเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ลงโนนนี่ไปก็แม่นเลยตลาดปลา สิอยู่เส้นระหว่าง นี่ เส้นวังสมอ มาท่าคันโท แม่นเบิดทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แต่มีร้านเดียว แซ่บยืนหนึ่งบ่คือผู้ใด นัว ต้องยกให้ร้านเจ๊แตค่ะ เจ๊แตปลาส้ม เดี๋ยวเราจะพาไป ขออนุญาตไปกลับรถก่อนนะจ๊ะ นี่ร้านเจ๊แตปลาส้มค่ะ กะสวยเนาะ สายเดี่ยว อยู่ซื่อใดบอกข่อยแหน่ ข่อยสิจอด เทิงขี่รถเทิงเปิดหน้าต่าง เขาก็ว่าเหลียวเบิ่ง ใหม่ๆ สวยๆ
บ่ อันนี้กำลังสิ มื้อแลงก็พอดีแพ็คได้ จ้า
อันนี้ส่งได้บ่นี่
ส่งได้ ส่งได้ นี่ส่งใหม่ๆ เลย
เอาอยู่หม่องรอๆ หนองหิน หม่องตลาดติดทางหั่น มันเป็นร้านส่งน้ำแข็งบ่
แม่นแม่นแม่น สิเอาน้ำแข็งซั่นบ่
แม่น
ผู้ใหญ่ก็มี หนูก็เอาไป
ขอบคุณ วันนี้ก็ไม่พอแค่นี้ อันนี้ไข่ปลานะคะ
ไข่ปลา
บ่ทันได้เป็นใหม่ๆ คันเป็นแล้วสิเป็นสีส้ม อันนี้เป็นแล้ว
อันนี้มันไม่สวย
อันใดสวย
คุณไปถ่ายเอาน้ำเพลิน
ดี
จ้าอันนี้เป็นน้ำหมดแล้ว
เลยค่ะ เปิดไทยเอาโลด ไม่เป็นหรอก
นี่ค่ะ
จังหวะอยากเห็นมาทายไข่แดงก่อนเนาะ
แมนอยู่ คือบุ้ยพูดมาจ่อไข่แดง
มาทายเอาไข่เหลี่ยมหมู่บ้าน บ่ได้ไปล่ำบ่คัน
แล้วงานเมื่อคืนนี่ได้เย่สุดท้ายแล้ว
เอาสุดท้ายได้บ่
หยุดต่อบัดที่นี่
ปิดเขา
เพิ่นย่านโควิด
เขาปิดเลยมามันหมอ
กำลังได้เงินดีๆเนาะ
ขายส่งต่อบัดนี้
หาขายสม
ขายส่ง
ขยันเนาะ
มันบ่แม่นขยันดอก
บ่มีงาน
แม่น
งวดรถมันค้ำคอ หมื่นนิดๆ
เมื่อนิดๆนี่บ่หลายมันบ่
คันมีงานกับบ่หลายแล้วเอี้ยคันมันบ่มีงานนี่ที่มันหลาย <laughs> ก็เลยต้องหาแนวเฮ็ด
ค่ะหลาย
ช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งแหม่เข้าไปกดติดตามไป
บ่เด้
ช่อง YouTube เข้าไปกดติดตามเลยเด้อ
บ่
เออกะสิไปล่ำอยู่ใส่กะสิทายนั่นทายนี่ลงสินะบื้อขึ้นคนตีกันผมก็ทายลง ฝากร้านแน่
บ่อุ้ยอยากอาย
เอาไม่สิว่าอยากอายหยังเอาร้านเจแต่เด้อค่ะพี่น้อง สวยที่สุดในย่านนี้ สิเหลียวเห็นแน่ว่าเห็นแน่ดอกเพราะว่าเพิ่นซ้ำปลูกสม <laughs> แม่ค่ะสวยใจดี สมนัวค่ะ นัวรุ่นสาหัวบ่ได้เก่าค่ะ <laughs> นัวอีหลี เห็นบ่
นี่เต้
จ้า อันนี้เพจตัวนี้ในช่อง YouTube แหม
เอา YouTube
เพจกับแมน YouTube กับแมน นี่ครับพี่น้องไกลไปไกลมากกับมาแวะซื้อได้นะคะถามหาเลยร้านเจเต คัดว่าได้คำแนะนำมาจาก เจ๊น้ำรถตู้ซิ่งแห่งสี่ได้ถือเทั้งถือเทั้งแถมแมนจ้ะ กดกระดิ่งน้ำแน่ เออเทิงๆนั่นล่ะ นั่นล่ะ งานเมื่อคืนนี่เมื่อวาน
เหมือนหอดไว้รุ่นตีกันอุ้ยเขาตีกัน
คลิปตลกคลิปหยังนี่ก็เอาลง
เขียนไหม
จังไปหาอะไรเบิ่งหาหลักก็เอาลงเอาไปเบิ่งให้แน่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เต็มหลังรถ เทิงแบบพร้อมขายแล้วก็มีแบบพร้อมขายแล้วก็มีแบบส่งกรุงเทพส่งต่างจังหวัดค่ะ <sighs> ร้อน เปิดแอร์ฉ่ำๆก่อน ร้อนคักพี่น้องคะไปเดินทางกลับสารคามกันนะคะก็ฝากพี่น้องแหน่ก็แล้วกันร้านเจ๊แต่ปลาส้มเด้อค่ะเด้อพี่น้องผ่านไปผ่านมาเส้นวังสามหมอสิมาท่าคันโทนี่ก็อย่าลืมแวะถามหาได้เลยว่าร้านเจ๊แต่ร้านใดว่าจั่งซี้ค่ะว่าได้คำแนะนำมาจากน้องนิ้งว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องแวะมาซื้อมาอุดหนุนนะคะอยู่หม้องเจ๊แต่ก็ได้เพราะว่าเอาไปจากหม้องเดียวกันนะคะแต่ก็ต้องขอบคุณเจ๊แต่พร้อมเพราะว่าเพิ่นเบิ่งแยงเอาน้องในช่วงที่บ่มีงานช่วงจั่งซี้เลาก็จริงๆแล้วเราก็มาลึงกันพี่น้องมาลึงกันหว่างช่วงโควิดนี่ล่ะมาหาน้ำก็มาหาปลาไปขายอาพามาคือร้านที่สิมาเอาปิดบ่เปิดก็เลยได้หยับขึ้นมาร้านนี้ก็เลยได้ลึงได้แก่นเป็นเอื้อยเป็นน้องกันค่ะพี่น้องคะอั่นไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยส่งนั่นส่งนี่ไปให้กันอยู่เรื่อยค่ะจั่งใดก็ฝากอีกแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะร้านเจ๊แต่ปลาส้มเด้อค่ะพี่น้องอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือ <coughs> ว่าอยากจะสั่งหลายๆสั่งจำนวนหลายๆจั่งซี้ส่งเพิ่นก็ส่งส่งเคอรี่ส่งเคอรี่ให้คือกันสั่งเป็นปุก10 20โลเพิ่นก็ส่งค่ะพี่น้องคะมิฉะนั้นนะคะผ่านไปผ่านมาอย่าลืมร้านเจ๊แต่ปลาส้มนะคะไปกลับสารคามกันไปแพ็คของส่งเตรียมส่งพรุ่งนี้ค่ะเดินทางจ้ากลับสารคามถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปส่วนรายละเอียดการสั่งซื้อจะอยู่ในลิงก์ด้านล่างคลิปนี้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย